สวัสดีครับ พวกเรามาจากโรงเรียนเซนต์หลุยส์ฉะเชิงเทรานะครับ วันนี้เราจะมานำเสนอการศึกษาผลของมอร์ต้าผสมเปลือกหอยแมลงภู่เพื่อเตรียมเป็นวัสดุกันฉนวนความร้อนนะครับ
การรับประทานหอยแมลงภู่นะครับแน่นอนนะครับว่าจะมีส่วนที่เป็นขยะอยู่แล้วก็คือเปลือกหอยแมลงภู่ครับโดยเจ้าตัวเปลือกหอยแมลงภู่เนี่ยครับเขาไม่สามารถที่จะย่อยสลายด้วยตัวเขาเองได้ บวกกับในปัจจุบันเนี่ยก็ยังไม่ไม่ได้มีการนำไปใช้ประโยชน์แต่อย่างใด ดังนั้นเนี่ยเปลือกหอยแมลงภู่จึงถูกนำไปกำจัดทิ้ง โดยวิธีการกำจัดเนี่ยก็จะมีแค่วิธีการเดียวก็คือการฝังกลบครับการฝังกลบเนี่ยก็อาจจะทำให้เปลือกหอยแมลงภู่นั้นนะครับปล่อยก๊าซเรือนกระจกออกมาสู่ชั้นบรรยากาศได้ ซึ่งเรารู้กันอยู่แล้วนะครับว่าก๊าซเรือนกระจกเนี่ยเป็นสาเหตุหลักๆ เลยครับที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนนะครับในปัจจุบัน ด้วยความตระหนักของพวกเราเนี่ยครับถึง ผลกระทบที่จะตามมาในระยะยาวเนี่ยก็เลยอยากที่จะแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุแทนดีกว่า โดยการนำเปลือกหอยแมลงภู่เนี่ยมาใช้ให้เกิดประโยชน์แทนดีกว่า โดยการที่จะนำเปลือกหอยแมลงภู่เนี่ยไปผสมเข้ากับซีเมนต์แทนนะครับ เพื่อเป็นการลดปริมาณขยะ ที่เกิดจากเปลือกหอยแมลงภู่นะฮะ โดยวัตถุประสงค์ของงานวิจัยเราเนี่ยก็จะมีดังนี้ครับ ก็คือเราต้องการที่จะศึกษาอัตราส่วน ระหว่างเปลือกหอยแมลงภู่ที่ใส่เข้าไปแทนซีเมนต์นะฮะที่เหมาะสม แล้วก็ศึกษาคุณสมบัติความเป็นฉนวนของซีเมนต์ที่ถูกผสมด้วย เปลือกหอยแมลงภู่ครับ
ในขั้นตอนการทำแผ่นมอร์ต้านะครับ เราก็จะนำเปลือกหอยแมลงภู่มาทำการทุบให้หยาบครับ จากนั้นเราก็จะนำไปบดครับ ให้มีความละเอียดเพิ่มมากขึ้น และนำไปร่อนผ่านตะแกรงกรองเบอร์สี่ครับ ได้เปลือกหอยแมลงภู่ที่มีความละเอียดแล้วนะครับ เราก็จะนำมาผสมกับปูน น้ำและทรายครับ จากนั้นกวนให้เข้ากันครับ และนำไปเทในแบบหล่อที่มีขนาด สิบคูณสิบคูณหนึ่งเซนติเมตรครับ และทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้องเป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ หลังจากนั้นเราจะได้แผ่นมอร์ต้าออกมาครับ
โดยอัตราส่วนของมอร์ต้านะครับ เอ็ม หนึ่ง จะผสมเปลือกหอย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เอ็ม สอง จะผสมเปลือกหอย ห้าเปอร์เซ็นต์ เอ็ม สาม จะผสมเปลือกหอย สิบเปอร์เซ็นต์ เอ็ม สี่ จะผสมเปลือกหอย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ็ม ห้า จะผสมเปลือกหอย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และ เอ็ม หก จะผสมเปลือกหอย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยการทดสอบการกันความร้อนนะครับ คือเราจะนำแผ่นมอร์ต้าเนี่ยมาใส่ในตู้ทดสอบ แล้วก็วางโมมิเตอร์ไว้ด้านบนและด้านล่างนะครับ โดยจะทดสอบด้วยหลอดไฟกำลังไฟฟ้า ยี่สิบห้า วัตต์นะครับ แล้วจะเก็บผลทุก สิบห้า นาที เป็นเวลา หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ จะพบว่า เอ็ม หก เนี่ยจะมีค่าผลต่างของอุณหภูมิด้านบนและอุณหภูมิด้านล่างเนี่ยมากที่สุด และ เอ็ม หนึ่ง เนี่ยจะมีค่าอุณหภูมิผลต่างเนี่ยได้น้อยที่สุดเลยนะครับ และ เอ็ม หก เนี่ยจะมีค่าสัมประสิทธิ์การนำความร้อนเนี่ยได้น้อยที่สุด และ เอ็ม หนึ่ง เนี่ยจะมีค่าสัมประสิทธิ์การนำความร้อนมากที่สุดเลยนะครับ การทดสอบการรับแรงอัดนะครับ คือเราจะนำแผ่นมอร์ต้าเนี่ยมาวางไว้บนเครื่องชั่งแล้วก็กดแรงลงไปจนแผ่นมอร์ต้าแตกเลยนะครับ โดยผลที่ได้เนี่ยจะพบว่า เอ็ม หนึ่ง จะรับแรงอัดได้มากที่สุด และ เอ็ม หก จะรับแรงอัดได้น้อยที่สุดเลยนะครับ ต่อมาการทดสอบการดูดซึมน้ำนะครับ คือเราจะนำแผ่นมอร์ต้าเนี่ยไปชั่งน้ำหนัก แล้วก็นำมาแช่น้ำเป็นเวลา หนึ่ง ชั่วโมง แล้วก็นำแผ่นมอร์ต้าเนี่ยมาชั่งน้ำหนักทุก สิบห้า นาทีเลยนะครับ โดยผลที่ได้เนี่ยจะพบว่า เอ็ม สอง จะดูดซึมน้ำได้มากที่สุด และ เอ็ม หก จะดูดซึมน้ำได้น้อยที่สุดเลยนะครับ สรุปผลการทดลองจะพบว่า เอ็ม หก จะมีความเป็นฉนวนความร้อน แล้วก็จะดูดซึมน้ำได้น้อยที่สุดเลยนะครับ แล้วก็ เอ็ม หนึ่ง จะรับแรงกดได้มากที่สุดเลยนะครับ โดยแผ่นมอร์ต้าของเรานะครับ จะช่วยลดปัญหาลดโลกร้อน ซึ่งจะไปตรงกับ เอส ดี จี เป้าหมายที่ สิบสาม นะครับ คือการปฏิบัติการอย่างเร่งด่วนเพื่อต่อสู้กับการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศนะครับ และลดมลพิษของแหล่งน้ำ ซึ่งเกิดจากการทิ้งเปลือกหอยแมลงภู่ที่ไม่ถูกต้องนะครับ ซึ่งจะไปตรงกับ เอส ดี จี เป้าหมายที่ หก คือการสร้างหลักประกันว่าจะมีการจัดการน้ำและสุขอนามัยเพื่อทุกคนนะครับ และเพิ่มมูลค่าให้กับเปลือกหอยแมลงภู่ที่เหลือจากการบริโภค และลดขยะจากเปลือกหอยแมลงภู่นะครับ ซึ่งจะไปตรงกับ เอส ดี จี เป้าหมายที่ สิบสอง คือการสร้างหลักประกันให้มีรูปแบบและการผลิตและการบริโภคที่ยั่งยืนนะครับ และประหยัดค่าใช้จ่ายที่ผสมปูนซีเมนต์ในมอร์ต้านะครับ ซึ่งแผ่นมอร์ต้าของเราเนี่ยจะไปตรงกับ บี ซี จี ในหัวข้อ Circular Economy นะครับ โดยนำเปลือกหอยแมลงภู่เนี่ยที่เหลือจากการบริโภคมาหมุนเวียนใช้ซ้ำทำเป็นแผ่นมอร์ต้านะครับ และในหัวข้อ Green Economy นะครับ โดยจะลดขยะที่เกิดจากเปลือกหอยแมลงภู่ที่จะสร้างก๊าซเรือนกระจกได้ครับ ทางเราขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ